อยู่สวีเดน คุณเคยไหมคะ เวลาที่คุณลืมว่าคุณวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหน แล้วคุณอยากจะให้เพื่อนของคุณช่วยโทรหาโทรศัพท์ของคุณหน่อย เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าโทรศัพท์วางอยู่ที่ตรงไหน ทีนี้ในประโยคภาษาสวีเดนเราสามารถพูดประโยคแบบนี้ได้นะคะ เช่นประโยคแรกเราจะบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันอะวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหน Var har jag lagt min telefon? เป็นเหมือนการบอกกับตัวเองคือ Var har jag lagt min telefon då? ฉันไม่รู้ว่าฉันวางมือถือไว้ที่ตรงไหน ต่อไปเราจะให้เพื่อนเราอะช่วยโทรหาเราหน่อย เพื่อที่เราจะได้ได้ยินว่าโทรศัพท์เราอยู่ที่ไหน เป็นประโยคที่ว่าช่วยโทรหาฉันหน่อย Kan du ringa mig? Kan du ringa mig? คุณช่วยโทรหาฉันหน่อยได้ไหม ต่อไปประโยคต่อไปจะบอกว่า ฉันจะได้ได้ยินว่าโทรศัพท์วางที่ตรงไหน Jag kan höra var den är. ฉันจะได้ได้ยินว่ามันอยู่ตรงไหน หลายคนคงสงสัยว่าทำไมครูบีถึงใช้คำว่า den ทำไมไม่ใช้คำว่า telefon อยากจะบอกว่าเราใช้คำว่า den แทนคำว่า telefon เนื่องจากว่าเราพูดถึงโทรศัพท์ไป 2 รอบแล้วก่อนหน้านี้ คนที่ฟังเราเขาจะเข้าใจเราอยู่แล้วล่ะค่ะว่า เออ เราหมายถึงโทรศัพท์ เราจึงใช้คำว่า den ทดแทนได้เลย และถ้าใครยังไม่มั่นใจในภาษาสวีเดนของตัวเอง ยังอยากจะได้ประโยคภาษาสวีเดนไว้ใช้พูดในชีวิตประจำวันนะคะ ครูบีบีขอแนะนำหนังสือของครูบีบีที่เขียนขึ้นมานะคะ อันแรก 1,000 วลีประโยคจะเป็นภาษาสวีเดน อันนี้จะเหมาะมากกับคนที่ยังพูดภาษาสวีเดนเป็นคำๆยังรู้คำศัพท์ไม่มาก หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ค่ะ และอีกเล่มหนึ่งนะคะ พูด Swedish ในชีวิตประจำวันประโยคเริ่มยาวขึ้น มีการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นคำแสลงมากขึ้น ช่วยให้คุณสามารถเข้าใจเวลาที่คนสวีเดนพูดคำแสลงออกมา หรือคุณสามารถใช้อธิบายความคิดเห็นของคุณได้ด้วยสองเล่มนี้ถ้าใครยังไม่มีสามารถทักที่ใต้โพสต์นี้ และบ้านฟ้าเพจครูบีบี Bibbi in Sweden ค่ะ